พี่น้องดู นะครับ จ้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เลยครับ ราดไปอย่างนี้เลยนะ ดู กัดขึ้นมานี่ รับรอง ว้าว กรอบดีอ่ะ รากชู สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ข้างหน้าที่ท่านเพื่อนๆได้เห็นอยู่นั่นคือภูเขาไฟฟูจิแห่งอำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับ หรือว่าดอยพระบาทนั่นเอง วันนี้ที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งวิวสวยมาก ฝนเพิ่งหยุดตก ลุงเด่นก็เลยจะมีเมนูเด็ดๆนะครับ มานั่งกินข้าวที่นายายทัน วันนี้มาดูสถานการณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกวันนี้ฝนตกเยอะมากที่เชียงราย ฝนเพิ่งหยุดครับ ก็เลยจะมาจัดเมนูกันสักหน่อย เห็นวิวแล้วมันสวยมากเลยพี่น้องดู ป๊าดโธ่ นี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่าวิวดอยพระบาทวันนี้สวยขนาดไหนนะครับ สุดยอด นี่ครับเพื่อนๆ ภูเขาไฟฟูจิแห่งอำเภอเวียงเชียงรุ้งครับ สวยมากเลยวันนี้เห็นไหมดู โอ้ ลุงเด่นก็เลยจะมานั่งกินข้าว ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศนะ อยู่ไร่อยู่นาครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ วันนี้พี่น้อง หนวดหมึกย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดตำมาเองนี่ หนวดปลาหมึกนี่ แล้วก็มีอย่างนี้มาสองอัน นี่ครับ หมึกนี่เขานี่แหละ หนวดของหมึกตัวนี้แหละ นี่นะครับ นี่ แล้วก็มีสองอันนี้ เดี๋ยวย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำเอง น่าจะอร่อยดี <laughs> นี่ คุณ ป้าโถ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็ตำมาเองครับ เมื่อกี้ฝนมันตกหนัก ก็เลยไปอยู่บนเถียง อยู่บนเถียงนา แล้วก็ตำน้ำจิ้มรอว่าจะทำให้ FC เห็นนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย พูดถึงว่าไฟก็แรงๆนะครับ มาพี่น้อง มันต้องเล่นแบบนี้ครับ จัดนี่จุ่มเข้าไป โอ้โห ถ้วยเราเล็กไปเลย อุ้ย ซอสกระเด็น นี่ จวบ คุณ โอ้โห ไฟร้อนๆครับ ป้าโถ โอ้ หนวดอย่างนี้น่ากินเนาะ โอ้ นี่แป๊บเดียวสุกแล้วครับเนี่ย โอ้โห นี่ครับ ไฟร้อนๆแรงๆเลยครับ ดู โอ้ โอ้ เนี่ยไฟสุดๆอย่างเงี้ยครับ สุดยอด น่ากินมาก ว้าวโธ่ บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ได้เรื่องอยู่นะพี่น้องดู โอ้ นี่ครับ อลังการ ส่วนหนึ่งก็ย่างส่วนหนึ่งก็ คือต้องการความแซ่บต้อง ย่างไปกินไป นะย่างกันไปคุยแล้วก็กินกันไปครับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำลายไหล เดี๋ยวขอลองนี่ก่อนนะ ให้น้องพี่น้องเนอะอันนี้เป็นหนวดหมึกครับ ชิมดูก่อนยังไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้ม ว้าว จิ้มซีฟู้ดนี้ไปเลยครับ เจอบ่อยแล้วไม่รู้ว่าอร่อยอย่างนี้ก็ได้ รสชาติดีครับ ผมว่า ไม่ได้ไปนอนเด้อ ร้อนๆเลยครับ จิ้มซีฟู้ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ บรรยากาศดีด้วย อร่อยเนาะ มือปลาหมึกครับมือหมึก เป็นหนวดเขา กรอบดีอ่ะ รากชู กินกับรากชูเข้ากันดีครับเขามีความเผ็ดร้อน แซ่บหลายแซ่บหลาย ตัวนี้ โอ้สุกไหมเนี่ย หน้าตา สด กินกันแบบอย่างนี้เลยนะขออนุญาตพี่น้องเด้อ หวานครับ หวานมาก หนวดโอ้ยมือลุงเด่น หนวดใหญ่ๆอย่างนี้นะครับนี่นะ จ้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เลยครับ ราดไปอย่างนี้เลยนะดู กัดขึ้นมานี่ รับรอง ว้าว กรอบอร่อยมาก สมใจอยากครับ ฝนเพิ่งหยุดตกอากาศก็เลยสบายครับเย็นๆ อร่อยมาก อร่อยมากครับ มันกรอบ แอบคิดว่ามันแพงแต่ว่ามันก็อร่อย มีเอ็นด้วยครับ น้ำจิ้มก็แซ่บๆ มันก็ เมื่อกี้ลุงเด่นมาจุดเตารอบนึงแล้ว กำลังจุดเตาเสร็จมืดมาแต่ไกล มืดมาก็นึกว่ามันจะไม่เป็นไร โอ้นี่ย่างใหม่ๆ ย่างใหม่ๆครับเหลืองเลยนะ โอ้ อร่อย ไม่คิดว่ารสชาติเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะเหนียวกว่านี้ นี่มันกรอบเลย กรอบเด้ง เป็นยังไงกันบ้างเนาะพี่น้องวันที่16 <laughs> หมานกันบ่มีใครหมานมีใคร ถูกลอตเตอรี่อะไรกับเขาบ้างไหม ดูมือนะครับ ตรงมือนี่ เอามือเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นมือจิ้มน้ำจิ้มมันก็น้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้เลย ผักชี มันคิดเริ่มเด็ดผักชีใส่ใบใส่นี่น้ำจิ้มหน่อย ใครมาน้อง โอ้อร่อยถูกใจครับ อันนี้สุกนะแต่ว่าย่างนี่ กินแบบร้อนๆ แห้งๆครับ พอดีพอดีเลย หวาน กรอบถูกใจมาก ฝนตกเชียงรายก็ทางอีสานไม่รู้เป็นไงอีสานก็ตกเยอะเนาะเชียงรายก็ได้รับ หางมันหน่อยหนึ่ง ก็ตกหยุดๆครับนะเมื่อกี้ก็ตกแรงพอสมควร แต่ว่าวันนี้พาเพื่อนมากินข้าวข้างหลังมันสวยนี่หมอก กำลังคลุมดอยพระบาทเลยครับ อากาศดี ไม่ต้องกินซีฟู้ด ร้อนๆเลย ร้อนๆเลยครับอันนี้สุกกระเป๋าเนี่ย แต่มันกลมไม่เหนียวแล้วแสดงมันสุกอยู่มันกรอบแล้วเนี่ย จิ้มจิ้มอย่างนี้เลย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ มาถึงก็นั่งชิมเลยนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เขาห่า กรอบเดียว เอาจุ่มน้ำหน่อย มีผักคนนี้แก้เลี่ยนก็โอเค เมื่อกี้เริ่มติดวาซาบิมาสักถุงเนาะ กินกับวาซาบิก็คงจะได้เรื่องพอสมควรครับเนี่ย หมึกตัวนี้มันกรอบดีครับ นะ ครับ กรอบดี ถ้าเป็นบางอย่างมันเหนียวอันนี้มันกรอบเลยครับ มันมีกระดูกอ่อนมันเป็นคางหมึกอะกรอบๆ ครับ กินโหดไปหรือเปล่าวันนี้ เหมือนกินเอ็นเลยครับ หวาน เอาตัวใหญ่ย่างเลย พี่น้องดู พอเอาไปแช่ปุ๊บมันก็เหลืองขึ้นมาน่ากินนะครับเนี่ยมา ย่างมาแล้วกรอบกรอบครับพี่น้องดู ไปเลยนะย่างเลยนะ นี่ครับ เจอความร้อนเข้าไปครับ นี่พอย่างเสร็จปุ๊บก็ออกมาเป็นอย่างนี้ หน้าตา นี่ ร้อนๆควรออกอย่างนี้เลย โอ้น่ากินนะนี่ กรอบนะครับเนี่ย ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยกรอบเลยครับ ฝาอันนี้ใหญ่จริงครับ ดูเวลาจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยแบบทะลักเลย นี่ เดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มให้มันมีใบผักชีติดมาหน่อยหนึ่ง นี่พริกเยอะๆอย่างนี้เลยน้ำจิ้ม เอาเด้อพี่น้องเด้อ ไม่เหนียวนะแต่มันคำใหญ่ไป อร่อยครับ อย่างนิดหนึ่งนะ รถบ้านโรงเรียนเกือบเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เหลืออีกเดือนหนึ่งไม่ใช่เกือบเสร็จ ตอนนี้ไปได้ประมาณสัก กี่เปอร์เซ็นต์ดี 20% แล้วครับนะ ประมาณ 20% เหลืออีกสัก ตอนนี้หลังคาตีแล้วเหลือแต่ปูข้างแล้วก็ทำเตียงแล้วก็ทำ บิ้วข้างในนะครับ ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาละเดี๋ยว เสร็จเมื่อไหร่นี่ เขาเปิดให้เดินทางให้เที่ยวกันก็เราก็จะได้เดินทางกันสักที นะครับ หรือขับไปเที่ยวภูเก็ตได้ไหมเนาะ คือ อะไรที่ทำให้ลุงเด่นทำรถบ้านครับ คือ บางทีเราก็อยากจะไปเที่ยวแบบ สถานที่ไหนสวยๆเคยขับรถผ่านภูทับเบิกไหม ที่เป็นวัดใหญ่ๆอยู่ข้างในแหละบางทีแค่ขับผ่านก็อยากเห็นอยากจะจอดนอนละอยากจะตื่นเช้ามาอยากขนาดขับผ่านตอน 11 โมงเนี้ยก็ยังมีทะเลหมอก อยากจะตื่นเช้ามาแล้วก็ตื่นนอนตรงนั้นตื่นตรงนั้นเลย กรอบแบบครับ อันนี้ จ้า กรอบเป็น พักเบรกสักนาทีได้ไหมเนี่ยไปล้างมือแป๊บหนึ่งได้ไหมขอไปเอากระดาษทิชชู่ โอ้โหพักเบรกแป๊บหนึ่งครับพี่น้องดู นะครับ ย่างเหลืองๆมานะพี่น้องมาเป็นกับแก้มตอนเย็นๆครับเป็นกับข้าวตอนเย็นๆได้นะครับนี่ กินกับแก้มได้กินเป็นกับข้าวอร่อยครับ โอ้มาลุยกันต่อครับ ไปหากระดาษนะแป๊บหนึ่งโอ้นี่น่ากินพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มาเด้อใครยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวเย็นกับลุงเด่นเด้อ ป้าโถพี่น้อง นี่ น้ำหวานฉ่ำมาเลยครับ โอ้โหแห้งๆเลยแหละใครอยากกินแบบไหนจัดเลย เดี๋ยวขอจัดอันนี้หน่อย นี่ ย่างใหม่ๆ เหมือนเป็นมือของหมึกครับ โอ้ หวาน กินร้อนๆแบบนี้สุดยอดนะ ตอนนี้เชียงรายเริ่มหนาวแล้วอากาศดีแล้วก็ กี่โมง5 โมงกว่า5 โมง 5 โมง กว่าๆนั้นก็เริ่มจะมืดนะครับแสงก็เริ่มจะลดละ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ ครับ ราชูช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน คนพี่น้องอาขา เขานิยมกินมากเลยโยชิเอามาทำผัดใส่หมูสามชั้นเอาหมูสามชั้นไปทอดให้กรอบแล้วเอานี่ไปทอดด้วยครับ ใส่พริกแห้งใส่อะไรลงไปอร่อยมากเลย
หมึกแบบนี้เพิ่งเคยซื้อลองมาชิมเป็นครั้งแรกนะครับลุงเด่นว่ารสชาติดีครับมันกรอบดีครับพี่น้องแล้วมันไม่เหนียวนะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะครับแล้วก็กัดกินได้เลยอร่อยกรอบหวานครับรสชาติใช้ได้เลยครับ รสชาติดีกินแล้วไม่เหนียวเกินเนี่ยมันกรอบๆนุ่มๆนะครับก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่งครับที่มากินตอนเย็นๆวันที่อากาศที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งที่จังหวัดเชียงรายฝนตกนะครับก็ใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับก็นั่งกินข้าวกับลุงเด่นไปนะครับวันนี้บรรยากาศดีชมวิวสวยๆภูเขาอยู่ข้างหลังครับดอยพระบาทที่อำเภอเวียงเชียงรุ้งนะครับเอานั่งกินกันต่อยาวๆเลยครับพี่น้อง
รสชาติดีเกือบเท่ากับหมึกทาโกะที่ตัวแพงๆอ่ะ800-900นะ ใกล้เคียงแต่ทาโกะอร่อยกว่าทาโกะมันจะหวานเขาต้มมันเนาะเขาต้มมันหวาน เป็นรสชาติ แต่ก็ใกล้เคียงกับทาโกะทาโกะมันกิโล800อันนี้มันกิโล เนี่ยหมดนี้500กว่าบาท535 บาท ครับอันนี้คนละราคานะหนวดนี่ถูกกว่าตัวกระดอง สมใจอยากเลยครับ กรอบดีมากเลย ถูกใจลุงเด่นครับ จิ้มกับ ใบผักชีหน่อย ผมจะอยาก เอาหนวดเอามือมันดีกว่า มือ กรอบเด้งๆ มือนี่กัดกินง่ายเลยแหละ จิ้มจิ้ม หวาน นุ่ม กรอบ แซ่บถูกใจ ถูกใจแซ่บมาก อ๋อไม่น่าจะกินหมดนะครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันดี อิ่ม กินแป๊บเดียวก็ได้ที่อยู่นะ ก็ ให้เห็นวิวแบบบรรยากาศกว้างๆหน่อยนะครับที่ นายายทันวิวดอยพระบาทนั่นแหละนะเห็นมุมกว้างๆหน่อยไม่มีตรงนี้มันแฉะมากเลย ฝนเพิ่งตกใหม่ครับก็อากาศดีๆใครมีโอกาสนะไปเจอ ผมเจอหลายครั้งนะผมก็ไม่กล้าซื้อมันกินกลัวมันจะเหนียวเหนียวมันหมึก ที่นั่นแหละแต่ว่าพอได้สั่งมาชิมมาซื้อมาชิมรสชาติมันดีครับ มันไม่เหนียวเนี่ยเอามือหักงี้ผ่าเลย ใช้มือบิดงี้ก็ได้ครับเนี่ยไม่เหนียวแล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆใครจะใช้พริกนั่นพริกนี่จะชอบเค็มชอบเปรี้ยวอะไรก็ อร่อยดี กรอบๆครับ ก็ จริงๆถ้าเป็นอันตัวเป็นสายๆเนี่ยผมว่า ผัดชาเนาะ ผัดชา นั่งกินบรรยากาศ อยู่เถียงนาครับ ได้อยู่ ว่าสักวันหนึ่งจะมาแคมปิ้งตรงนี้อยู่นะครับถ้ารอดูพยากรณ์อากาศช่วงไหนฝนไม่ตกเยอะ เมื่อตอนสัก3 โมงตอนนั้นเมื่อวานเมื่อเช้ามานี่ก็ตรงนี้มันแห้ง ถ้าจะกางเต็นท์ก็กางเต็นท์บนเถียงนาจะทันเลย ก็สบายสบาย เมื่อกี้ตอนนั่งกินข้าวก็มีเสียงปลา ลูกคอกอะปลาช่อนมันตีกินเหยื่อ เราก็เอาเบ็ดเขียดมาปัก ก็กลางคืนก็ไป ใส่เบ็ดไปยามเบ็ดนะครับก็ ส่องเขียด ได้อยู่ได้เมนูมากินอยู่ ส่องปูครับ ปูนา เก็บหอยเชอรี่ ก็นี่แหละ บรรยากาศบ้านนอกเรา เป็นยังไงกันบ้างเนาะพี่น้องอยู่ต่างจังหวัด หลายที่หลายทางเพื่อนๆ FC อยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ เพื่อนๆ FC ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันอยู่เนาะ เห็นมุมไกลๆแล้วนะครับ ผู้ใดเนาะ เดี๋ยว หลังจากเดือนนี้ไปก็คงจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวนะครับ ตอนนี้เชียงรายก็ที่เที่ยวเยอะ นั่ง ดอยแต่ละดอยตอนนี้ทะเลหมอกลงทุกที่ครับ ดอยช้าง อ้าว ตอนนี้คนกำลังไปไร่ไปสวนกำลังจะกลับบ้านกันครับ ไอ้ตรงเป็นมือมันเนี่ย สุดยอดเลย กรอบเลยครับก็เหลือหน่อย เดี๋ยวก็ กลับบ้านไปมันไม่อิ่มเหมือนข้าวครับกินพวกนี้นะ กลับบ้านไปเดี๋ยวก็ นั่งตัดต่อคลิป นั่งดูหนังดูซีรีส์อะไรก็ ทำงานไปก็กินไป กินไปเรื่อยๆไม่อิ่มครับ หาเครื่องดื่มเย็นๆมากินด้วยสักแก้วนึงนี่ใช่เลย ลืมเอามาด้วย อร่อยครับ ก็แสงก็เริ่มจะหมดแล้วครับโรงเรียนก็ จะเริ่มทยอยเก็บของละพี่น้องเดี๋ยว ถ้าจะกินต่อผมก็ไปกินต่อที่บ้านนะครับก็ ขอให้ FC ทุกคน ดูแลรักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็ พี่น้องยังเหลืออยู่นะ2 โลกว่า กินไปสักโลเนี่ยมั้งครับ กรอบดี
บ้านทุ่งกะลุงเด่น
ถามว่าอิ่มไหมก็ยังไม่อิ่มนะแต่ว่า
เราก็มาลงครัว
ก็นั่งกินคนเดียวมันก็นิดหน่อยเดี๋ยว ไปกินต่อที่บ้านแล้วกันนะครับบรรยากาศดีๆก็ เป็นคลิปสั้นๆครับ ให้เห็นบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาเราลุงเด่นก็ ขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวนะครับเดี๋ยวก็ ทยอยเก็บของมูฟไปกินต่อที่บ้านเอานะครับฝนตกใหม่อากาศสดชื่นสบายมากครับวันนี้
เติมพริกข้าวคั่ว
กรอบจริงๆอร่อยมากครับ ไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับลุงเด่นขอตัวไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านทุ่งกะลุงเด่น
แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ
เย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกะลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว